มาครับผมแล้วเหมือนว่าตอนนี้ Toilet Tower Defense จะมีการอัปเดตโอ้ยมาถึงก็เจอคนเปิดกล่องเลยจะบอกนี่เลยคือกล่องใหม่นะครับผมที่มีการอัปเดตเข้ามา ใช่ไหมคุณดูกล่องใหม่หรือเปล่านะครับผมอ่ะน่าจะใช่คุณว่า Summer Case นั่นเองครับผมคุณดูฮะ เหมือนจะเป็นกิจกรรมแบบเอ่อ Battle Pass นะครับผมฮะโอ้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม Battle Pass เลยสุดท้ายมีอะไรผมอยากดูอ๋อมีตัวละครใหม่เข้ามา โอเคครับผมฮะแต่ผมว่าต้องมีในส่วนของหีบให้เราเปิดอย่างแน่นอนอ่าไหนดูซิเรามาดูกล่องใหม่กันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมคุณดูฮะโอ้อะกล่องเดียวกันนี่หว่าอ๋อเป็นการซื้อกล่องเดียวกัน godly ตัวใหม่นะคุณดูฮะเปิดห้าร้อยตัวแล้วหรอเนี่ย godly ตัวใหม่เป็นการซื้อแบบเดียวกันเลยแต่ว่าเราสามารถที่จะเออซื้อทั้งเหรียญแล้วก็ซื้อได้ทั้งเออ gem นะครับผมฮะค่อนข้าง <laughs> น่าสนใจ ในส่วนของตู้ใหม่ล่ะตู้ใหม่มีหรือเปล่านะครับผมเอออุ้ยเหมือนจะมีใหม่มาเหรอลองดูแล้วกันนะ อ่าอ่าเป็นตัวใหม่เข้ามานะครับผมอุ้ย ตัวใหม่สองหีบเลยเหรอ เป็นกล่องเออ noob แล้วก็กล่อง advance นะครับผมสองอันเลยไม่ก็แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะสุ่มได้นะก็ดูฮะ godly ตัวใหม่ drop rate ค่อนข้างจะน้อยมากก็ดูฮะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ godly เก่าออกแล้วเหรอทีเนี้ยน่าจะเลแล้วคุณหลังจากนี้ godly เก่าน่าจะแรงนะครับผมว่าเขาออกแล้วนะครับผมก็ดูแต่แรงมันก็ไม่ได้แพงดีแล้วสลับ godly ไงที่เป็นตัวเก่านะครับผมก็ดูฮะอ่ะก็ดูเรามาดูกันหน่อยสิว่าเออเราจะเปิดได้รีวิวทั้งหมดกี่ตัวภายในวันนี้แต่ผมขอเดาว่าผมไม่น่าจะได้ godly นะครับผมฮะซื้อด้วย gem ละกันเพราะว่าเหรียญเราไม่ค่อยจะมีนะครับผมซื้อสักห้าสิบกล่องกันละกันคนดูฮะเริ่มแรกเริ่มกันที่ห้าสิบกล่องก่อนเลยละกันนะครับผมคนดู บอกว่าจะได้นะอย่างน้อยต้องให้ได้ mythic นะครับผมฮะสักตัวหนึ่งนะครับผม mythic สักตัวหนึ่งโอเคเรามาทำการเปิดอ่า เอฟ ซี ค่ะโอ้โหน้องสาวแต่งตัวได้แบบน่ารักมากน้องสาวพี่ <laughs> แต่งตัวอะไรน้องโอเคก็น่ารักดีนะครับผมแต่โทษทีนะครับน้องพี่ตัวปลอมครับน้องสาวพี่ไปก่อนละไว้ค่อยเจอกันนะโอเคขออนุญาตมาลองเปิดดูเลยกันละกันนะสำหรับเออกล่องห้าสิบกล่องนั่นเองครับผมเปิดกล่องแรกมาเลยสิบกล่องนะครับผมคุณดูฮะ มาหรือเปล่าขอเดาวันนี้สักสองคลิปแน่นอนคลิปเปิดกล่องแล้วก็คลิปเออรีวิวแน่นอนนะครับผมอุ้ย โอเคครับผมเหมือนจะเกลือนะอุ้ย แต่ได้ mythic มาอยู่ได้ legend ได้ epic เลยขาดแค่ godly นะครับผมคุณดูฮะมา ฮึบ โอเคขอเช็คหน่อยละกันนะครับผม ฮึบมาหรือเปล่า godly godly โอเค godly มาแต่ mythic มาสองตัวรวมไปสามตัวอุ้ยได้ง่ายนะคุณดู ได้ง่ายนะนี่คุณดูฮะ ได้ง่ายจัดเลยโอเคครับผมต่อมากล่องที่สามสิบนะครับผมคุณดู มาหรือเปล่า godly มาไหม มาไหม เหมือนจะไม่มานะครับผมคุณดูฮะและต่อมาคือสิบกล่องสุดท้ายนะครับผมฮะเปิดห้าสิบกล่องดวงจะดีหรือไม่โอเคครับผมขอตัวหน่อยได้เลยครับแต่พี่ขอเปิดกล่องก่อนเลยโอเคอะฮะ อย่าบอกนะว่าได้ก็อ้าเปิดนานโอ้โหหมุนโคตรนานอย่าบอกนะไป godly โอเคคุณดู <laughs> ได้ ได้ godly เฮ้ยทำไมดวงดีจังวะคุณดูช่วงนี้ ดวงดีจัดเลยนะครับผมไอ้เปิดกล่องแคคตัสเราก็ได้อันนี้เราก็ได้นะครับผมเอ๊ดวงดีจัดใช่แล้วครับน้องสาวพี่ได้ god มาพี่ดวงดีหรือเปล่ามาเจอน้องสาวไงล่ะเลยได้ godly ยังไงล่ะงั้นโอเคเอาไปเลยครับน้อง mythic ไปให้ mythic น้องสาวมาเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะเรียบร้อยเอาไปเล่นนะครับน้องเอาไปพี่ให้ตัวหนึ่งว่าไม่มีถึงสามตัวกันเลยทีเดียวเรียบร้อยครับผมคนดูฮะได้ครบโลกล่องนี้ก็แปลว่าวันนี้เราทำแค่คลิปเดียวเองสิงั้นน่ะอุ้ยคนดูทิมมี่นี่นะทิมมี่มาอยู่ทุกอัปเดตเลยคนดูฮะทิมมี่กำลังซูมอยู่ทิมมี่ <laughs> ซูมอยู่เหรอเขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ Toilet Tower Defense ของเราอยู่ทุกอัปเดตเลยนั่นเองฮะขอตัวพิซซี่หน่อยครับพี่แล้วพิซซี่มันคือตัวไหนครับน้องพิซซี่ตัวไหนเต้เต้เหมือนว่าจะมีระบบเคนมาด้วยนะครับผมมา coming soon อยู่งั้นแปลว่าอะ ฮิราตะใส่เสื้อสวยมากคนดูเอาล่ะพี่ให้ทั้งเซตไปเลยก็แล้วกันนะยกเว้นเออ godly นะครับน้องน้องชายน้องชายใช่ไหมขอบคุณครับคือน้องชายแน่นอนนะก็ดูฮะเรียบร้อยครับผมก็ดูฮะเงินหมดเหรอใช่แล้วครับน้อง <laughs> ใช่แล้วครับผมเหลือสามพันขออนุญาตขายตัวก่อนแล้วกันนะก็ดูฮะเพื่อจะหาเงินเพิ่มนั่นเองขออนุญาตขายตัวแดงนาฬิกาให้หมดไม่สนใจเพราะไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะครับผมฮะโอเคหกพันนะครับผม <laughs> ขายยังไม่ถึงหมื่นเลยก็ดูฮะโอเคอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะมาเดี๋ยวเรามาทำการ boost ดูแล้วก็ลองสุ่มดูเผื่อจะว่าเออ mythic ออกจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับผมในการซื้อนั่นเองฮะมา มีสองกล่องเป็นกล่อง noob คือกล่องกากนะครับผมฮะตัวดีสุดคือ mythic แล้วก็กล่อง advance คือกล่องเทพที่มีตัวดีสุดคือ Godly Boss Toilet นะครับผมหวังว่าจะได้นะคนดูฮะตัวใหม่หมดเลยใช่ไหมคนดู อุ้ยใหม่หมดเลยนะครับผมฮะเท่ากับว่าวันนี้อัปเดตมีทั้งหมดสิบตัวแล้วก็เออตัวในกล่องอีกสิบสี่ตัวแล้วก็ใน Battle Pass อีกหนึ่งตัวเป็นสิบห้าตัวแล้วก็ตัวจากในนั้นเออตัว exclusive อีกเออหนึ่งตัวทั้งหมดนะครับผมก็ดูว่าทั้งหมดรวมกันสิบหกตัวในหนึ่งอัปเดตขยันเกินแน่นมิน ขยันเกิน <laughs> ขยันเกินเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูจาก noob เลยก็แล้วกันนะครับผมคนดูฮะ สองพันเหรอโอเคได้ basic งาน common rare แล้วก็เออ legend ขาดแค่ mythic มาลองอันนี้ต่อนะครับเป็น advance นะครับผม advance ก็คือครบหมดเลยขาดแค่ mythic กับ godly นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมเงินหมดเกลี้ยงแล้วคนดูฮะอัปเดตนี้ตัวเยอะมากเดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวแค่ตัวหลักๆกันแล้วกันก็คือตัวจากกล่องใหม่แล้วก็เออตัว exclusive แล้วกันนะคนดูฮะส่วนไอไออีกอีกสิบตัวตัวหลังเนี่ยไว้ว่างๆอาจจะว่างก็ได้คนดูฮะถ้าเกิดว่างจากการเล่น FiveM ก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้รีวิวหรือเปล่านะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตซื้อตัว exclusive แล้วกันนะครับผม godly มาราคาเท่าไหร่วะคนดูฮะอู้สองหมื่นห้าเลยเหรอ ราคาก็มันมันก็ไม่ได้เปิดยากคุณดูมันมันใช้เออเหรียญซื้อก็ได้ใช้ในส่วนของ gem ซื้อได้มาเลยราคาไม่แพงนะครับผมฮะราคามาได้แหละถือว่า ก็ก็ก็ยังแพงอยู่ดี <laughs> ผมว่านะสำหรับสายฟรีอะโอเคเลยนะครับผมคุณดูฮะราคาค่อนข้างจะง่ายๆคือกากอะคุณดูฮะแต่ว่าการใช้งานอาจจะดีก็ได้งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยละกันสลับเอออุ้ยได้เปล่า ได้เกลือนะครับพอดีคุณดูหมอนี่เดี๋ยวเราไปลองทำการเออรีวิวกันหน่อยละกันสลับสี่ตัวนี้แล้วก็ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวแรกนั้นผมขอเริ่มที่เออตัวนี้เลยก็แล้วกันสลับ อันนี้ราคาคนดูตัวราคาถูกนะครับผมสองร้อยในการเรียกเป็น สับปะรดมันเริ่มห่างไกลจากการเป็นนั้นแล้วก็ดูฮะเริ่มห่างไกลจากการเป็นคาเมล่าและโถส้วมแล้วก็ดูตัวนี้เริ่มกลายเป็นจักตัวอะไรก็ไม่รู้ก็ดูดูดิ ล่าสุดกลายเป็นสับปะรดแล้วนะครับก็คือ pineapple damage หกร้อยระยะสิบห้า cooldown สองแล้วก็ระเบิดเป็นตี splash นะครับผมฮะเป็นสองนั่นเองครับผมก็ ตีช้าอยู่คุณดูฮะ ไหวปะเนี่ย ไหวเลยมั้ง ไหวเลยโอเคครับผมก็ดูเดี๋ยวเราขอฟาร์มเงินรอก่อนแล้วกันนะครับผมเห็นไหมคุณดูว่ามันเริ่มจะแบบว่าจะเป็น Speakerman ดิเหรอ ยังดูออกเป็น Speakerman หรือถามจริงเถอะว่ะคุณดูฮะโอเคคุณดูฮะมันมีลำโพงข้างหน้าก็ Speakerman แหละคุณดูฮะ Speakerman เรียกสักสองตัวละกันกลัวไม่ไหวตีช้าเหลือเกินนะครับผม ตีช้าเหลือเกินไหวไหวเลยมั้งก็ดู ไหวแหละและต่อมาเวลสอง damage พันแปดนะครับผมฮะระยะยี่สิบ cooldown สองนั่นเองครับผมคุณดูฮะระยะการทำลายล้างก็คือเออแปดนะครับผมคุณดูซึ่ง ก็ตีก็เหมือนระยะการระเบิดก็กว้างขึ้นนะคุณดูฮะ แล้วก็มีในส่วนของเออรูปแบบที่เปลี่ยนไปก็คือระเบิดมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับผมโอเคน่าจะไหวแล้วคุณดูฮะ ไหวชิวอึ๊บโอเค ตัวก็ดีนะคุณดูฮะตามเมตง meta เนาะใช่ไหม ตาม meta นะครับผมเอาล่ะตอนนี้เงินมาแล้วขออัพเวลสามเลยและกันนะครับผมเวลสามปุ๊บระเบิดออกมายิ่งใหญ่เป็นสามแฉกสับปะรดอะไรเป็นสามแฉกไม่ได้คุณดูฮะเออ damage แปดพันระยะยี่สิบ cooldown สองแล้วก็ระยะระเบิดคือสิบสองนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ต่อมาเรามาดู mythic ของเราเลยกันแล้วกันนะครับผมฮะ mythic ของเรานั้นการโจมตีจะเป็นแบบไหนนะครับผมปึ๊บ อ่าติดไฟด้วยคุณดูตีติดไฟด้วยนะครับผม damage หนึ่งพันห้าร้อยระยะสิบห้า cooldown สองซึ่งเป็น torch ที วี Man torch ก็คือเออยังไงดีคุณดูฮะเป็นเอาหลับอยู่นะครับผม torch ก็คือประมาณคบเพลิงนั่นเองครับผมคุณดูฮะซึ่งน่าจะเป็นพวกพวกแบบนักกายกรรมเป่าเพลิงใช่ไหมคุณดูเขาเรียกยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเออ นักเล่นเป่าไฟที่แบบในทะเลนะคุณดูฮะแถวทะเลอะไรเงี้ยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตีติดไฟด้วยนะฮะเวลสอง สี่พันห้าร้อยระยะยี่สิบ cooldown สองนั่นเองครับผมฮะ ก็ก็ดีแหละมั้งคุณดูดีดีแหละนะมาครับผมต่อมาขออัพเงินเพิ่มก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเรายังรีวิวไม่หมดเรายังเหลือ godly ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินอัพแพงแค่ไหนเพราะ damage มันก็หลักแสนอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคขายหนึ่งหมื่นในการอัพขั้นต่อไปเงินมาแล้วอัพเลยฮึบโอเคครับผมฮาเวลสาม damage แปดพันระยะสามสิบ cooldown สองนะครับผมก็ ลอย up อีกขั้นหนึ่งก็เป็น cooldown หนึ่งนะครับผมฮะซึ่งก็หัวร้อนกันไปตามกันนะครับผมก็ดู ในระหว่างที่เราต้องลองเงิน สองหมื่นห้าพัน เรามาลองเรียกอีกตัวหนึ่งแล้วกันเป็นตัวเออเจ็ดร้อยเป็นตัว legend นะครับผมจากกล่องนั่นเองครับผมก็หวังว่ามันจะดีนะครับผมก็ดูฮะซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว ally ด้วยนะครับผมแปลว่ามันสามารถเรียกพวกได้หรือเรียกกำแพงได้ใช่ไหมก็ดูฮะแต่ขอเราจะเรียกพวกเพราะว่ามันแบบมันแปลว่าเออนกนางนวล cameraman เป็นซีกูนะครับผมซึ่ง ขอเดาว่ามันต้องเรียกอะไรเกี่ยวกับนกแน่ๆเลยคนดูฮะอาจจะเรียกนกติดอาวุธมาก็ได้น่าสนใจนกนางนวลติด ก็นกธรรมดานี่หว่ามี drift ด้วยก็ดู มี drift ด้วยนะครับผมแม่ เป็นนกนางนวลนะครับผมฮะก็ เออเลือดสามหมื่น cooldown ยี่สิบวิต่อการเรียกหนึ่งครั้งนะครับผมฮะกว่าจะถึงมันก็ต้องมีการเลี้ยววนก่อนนะครับผมฮะไม่ได้มาเป็นเส้นตรงเพราะว่ามีการ drift นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอขายแล้วกันเขาดูว่าเดี๋ยวมาตั้งแต่เนื้อกันจะได้ up ง่ายๆใกล้ๆมือนะครับผมก็ประมาณนะดูฮะเหนือความคาดหมายแม่งเรียกนกมาตีเลยนะครับผมแต่ระยะทางคือไกลมากมันมันเรียกจากฐานเกิดนะครับผมฮะคนดูฐานเกิดคือไกลมากนะครับผมโอเค ยังไม่ถึง godly นะตอนนี้คนดูยังไม่ถึงการรีวิว godly เลยนะครับผมพอทออัพตัน damage หมื่นสองระยะสามติดสามสิบ cooldown หนึ่งนะครับผมฮะกาก ไม่หรอกคนดูราคามันไม่แพงคนดูก็ถือว่าดีอยู่คนดูฮะสำหรับ tier นี้นะครับผมถือว่าโอเคอยู่เหมือนมันตัวจะมีไฟติดตลอดเวลาเลยคนดูฮะตัวนี้ เหมือนนกนางนวลทอดเหรอ พอเราเอาไปเวลสองปุ๊บเออมาดูซิมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับผมฮะ ไหนมาเร็ว เวลสองหกหมื่นใช่ไหมคุณดูฮะฮ่าไม่ได้เปลี่ยนไปแค่นกที่เลือดเพิ่มขึ้นโอเคครับผมคุณดูฮะ ใช่ไหมแค่นกที่เพิ่มเลือดขึ้นใช่ไหมคุณดูฮะนะขออัพเพิ่มแล้วกันนะคุณดูเรียบร้อยอัพตามเลเวลสามคุณดูว่าเป็นนก damage แสนหรือเปล่า มานกตัวเดิมเลือดแสนนะครับผมคุณดูโอเคครับผมฮะเราไม่น่าจะคาดหวังอะไรเยอะเลยและต่อมาครับผมอุ้ย ดูคุณดูฮะมันติดไฟตรงนี้ด้วยนะครับผมเดินผ่านโซนนี้จะมีไฟขึ้นด้วยนะฮะอู้ก็ดู godly ตัวใหญ่โตโลตัสก็ดูตัวใหญ่มากกำลังยืน T-pose นะครับผมการจู่โจมก็คือทุบลงมาสินะก็ดูฮะทุบเหล็กนะครับผมขออุ้ยมี skill ด้วยก็ดู มี skill ด้วยนะครับผม damage เริ่มต้นมาปุ๊บปุ๊บสูงถึง สามหมื่นหกพัน ก็ดูฮะระยะยี่สิบตีทุกสามวินาทีขอเดาว่ายังไงมันก็ตีติดไฟอยู่แล้วนะคุณขึ้นชื่อว่าเป็น volcano คือภูเขาไฟนะครับผมฮะถ้าเกิดไม่ติดไฟมันก็กระไรอยู่นะก็ดูใช่ไหมล่ะ จริงไหมก็ดูฮะ มาขออนุญาตเออเก็บเงินยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับผมหรือ นี่แน่ทุบแหลกครับผมก็ดูฮะและพอเราอัพเป็นเวลสองปุ๊บก็ดูฮะฮะ มีภูเขาไฟขึ้นมานะครับผมก็ดู เป็นตั้งตั้งงานอยู่นะครับผมก็ดูแลซึ่งเลือดก็หนึ่งหมื่นถือว่าไม่เยอะก็ดูฮะเออ damage ตอนนี้คือหกหมื่นแล้วก็ดูฮะระยะยี่สิบห้าแล้วก็ cooldown สามนะครับผมก็ดูฮะอยากลองใช้ท่าปะทุแล้วกันแต่ผมอยากลองตอนที่แบบว่าเราอัพถ้าเอออัพเวลจนตันแล้วค่อยใช้ท่าปะทุดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมฮะเนี่ยก็ดูฮะปะทุด้วยลาวามาอธิบายแค่นั้นแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันช่วยอะไรได้นะไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติมเลยเออเดี๋ยวเราขออัพเพิ่มแล้วกันคนเวลสามปุ๊บดูเหมือนว่าภูเขาไฟจะใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผม damage คือตอนนี้แสนสองระยะสามสิบ cooldown สามนั่นเองครับผมคนดูฮะก็ ตีติดไฟนะคนดูฮะใช่ไหมติดไฟแน่นอนแหละคนดูในวงอะยังไงก็โดนนะครับผม และต่อมา up level สี่ห้าคนดูฮะ damage สองแสนหนึ่งนะครับผมระยะสามสิบ cooldown สามแล้วก็ภูเขาไฟตัวนี้เกือบเท่าเราแล้วคนดูฮะโดยที่เลือดหมื่นเท่าเดิมคนดูฮะเหมือนว่ากำลังจะรอปะทุนั่นเองครับผมคนดู เลือดไม่ได้เพิ่มเหรอน่าจะรอปะทุนะครับผมคนดูฮะเออกาจะถ่ายปกคลิปคนดูฮะแต่นกบินว่อนเลย นกบิน <laughs> บินว่อนเลยถ่ายปกคลิปไม่ได้ถ่ายปกคลิปไม่ได้นกเยอะเกินเอาละครับผมเดี๋ยวจะมาลองเอออัพจนตันแล้วก็ลองใช้ท่าปะทุกันดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะคนดูฮะตอนนี้เงินก็ได้มาแล้วนะผมสามหมื่นอ่ะไม่แพงนะดู damage สามแสนระยะสามสิบแล้วก็ cooldown สามนั่นเองครับผมมาภูเขาเท่าหูหัวแล้วก็ดูฮะตัวนี้ ขออนุญาตลองใช้ดูเลยก็แล้วกัน มาเข้าระยะหน่อยสิ โอ้โหมันมันตีโหดเกิน เข้าระยะเสร็จแล้วจะได้ลองดูนะครับผมโอเค เอาล่ะกดเลยฮึบลาวาปะทุกดใช้แล้วมันยังไงคนดู แล้วแล้วแล้วมาช่วยอะไรมาช่วยอะไรแต่ขอเดาว่าเป็น damage นะครับผมอุ้ย เพลิงโลกันเผาไหม้นะครับผมใช่หรือเปล่าโคตรคาใจขออนุญาตไปดูชีตแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะอ่าพอใช้ปุ๊บจะสร้างความเสียหายแบบมหาศาลด้วย spread นะครับผมก็ดูฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ unit จะช้าลงด้วยหากใช้ ability นี้ก็ slow ได้สินะครับผมก็ดูฮะก็ก็โอเคนะใช่ไหมก็โอเคเอาไว้ลงเอ็นลงเอ็นเลสได้ใช่ก็ดูฮะใช่ไหมถ้าเกิดมันช่วย slow ได้นะครับผม damage ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคุณดูฮะสามแสนเลยแต่มันตีทุกสามวินาทีนะครับผมอาจจะช้านิดนึงก็ แต่ damage ก็ถือโอเคเลยแล้วก็มีป้อมปราการด้วยนะครับผมป้อมปราการด้วยเดี๋ยวขอถ่ายโปรคลิปก่อนละกันนะครับเรียบร้อยสำหรับเออรีวิวทั้งหมดสี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Exclusive กันเลยฮะว่าเป็นยังไงกันต่อนะครับผมอ่ามีใครมีสิบกล่องอ้าวเหมือนจะมีคนอยากได้ <laughs> เบคอนอยากได้กล่องใหม่แต่เบคอนไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าไม่มี gem แล้วก็เหรียญนั่นเองครับผมก็ดูฮะย่ายอ้าวแล้วเบคอนคนนั้นก็เป็น เอฟ ซี ของเรานั่นเองครับผมก็ดูฮะน้องชายน้องชายอยากได้กล่องเหรอจะเอากล่องอย่างนั้นเหรอน้องชายหากน้องชายต้องการแล้วก็พี่จะได้ซื้อให้นะครับน้องชายใช่พี่โอเคเดี๋ยวแวะซื้อ <laughs> แวะซื้อกล่องให้น้องชายก่อนกันละกันนะครับผมน้องชายอยากได้กล่องสักยี่สิบกล่องกันละกันก็ดูฮะให้น้องเงาไปเลยน้องชายเบคอนยี่สิบกล่องเลยก็เปิดเลยนะถ้าเกิดได้กอลลี่แล้วก็คงจะดวงดีไม่ใช่น้อยถ้าเกิดได้กล่องจากพี่ไปเรามาดูกันว่าน้องชายเบคอนนั้นจะดวงดีหรือเปล่านะครับผมเอาอีกคนนึง เอฟ ซี นะครับผมเบคอนหมดเลย โอเคครับผมเปิดมาปุ๊บเกลือล้วนเลยคุณดูฮะมีตรง mythic อะไรก็ไม่ได้นะครับผมฮะรอบสองอะไรยังไง รอบสองก็ สับปะรดล้วนเลยคุณดู สับปะรดล้วนเลยเดี๋ยวน้องชายคนหนึ่งเราให้เป็น mythic ไปแล้วกันเพราะว่าเรารีวิวเสร็จแล้วนะครับผมเอา mythic ไปแล้วก็เอาไปทุกชุดเลยคุณดูฮะเพราะว่าเราจะได้ไปดูตัวอื่นต่อนะครับผมเอาไปเลยครับน้องชายตัวไหนบ้างวะเยอะเหลือเกินนะครับผม ตัวเยอะเหลือเกินน่าจะครบแล้วมั้งเอาไปเลยครับสี่ตัวยกเว้นกอลลี่พี่ขอเก็บไว้เองนะครับน้องชายเก็บไว้ขอกอลลี่เองแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยตัวนี้วงก็กว้างใช้ได้นะคุณครับเป็น movable ก็คือแบบมันเดินตีใช่ไหมคุณดูฮะ น่าจะมาใน อี พี ใหม่หรือเปล่าตัวนี้ใช่ไหมคุณดูมาจาก อี พี ใหม่ใช่ไหมฮะนี่ไงตี ตีอย่างโหดตีอย่างโหดทุบนะครับผมฮะด้วยหมัดนะครับผมหมัดดุนๆนั่นเอง เงาอ่ะใช้ได้ damage สี่พันระยะสิบ cooldown สองแล้วก็ walk เอ่อระยะห้า หกสิบนะครับผมก็ดูฮะ ใช้ได้เลยแล้วก็ walk speed ก็สิบหกนะครับผมวันนั้นเลย มาเราจะมาลองดูเลเวลสองกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผมจะขอเก็บเงินกันละกันนะจะได้แบบว่าอัพทีเดียวยาวๆนะครับผมเอาเวลสองมีเคียวมาให้เกี่ยวข้าวนิดหน่อยนะครับผมก็ดูฮะเงาวะไล่จ้วงนะครับผม ไล่จ้วงเลยเวลสอง damage หมื่นสองเลยระยะยี่สิบ cooldown สองแล้วก็ walk เออระยะหกสิบนะซึ่งก็ใช้ได้เลยมันก็ต้องใช้ได้เลยก็ดูว่าตัวแพงนะก็ดูฮะตัวนี้ใช่ไหมล่ะตัวแพงนะต่อมาอัพเวลสามปุ๊บมีขีเออเหมือนขีปนาวุธอยู่ข้างหลังนะครับผมก็ดูฮะ damage สี่หมื่นเลยเหรอระยะยี่สิบ cooldown สอง walk เออระยะสิบหก เออ walk walk ระยะคือหกสิบแล้วก็ speed คือสิบหกเท่ากันเลยนะครับผมฮะทุกทุกทุกเลเวลใช่ไหมคุณดูฮะ เท่ากับทุกเลเวลเลยนะครับผมฮะแล้วก็เหมือนจะมีรงมีโล่มาด้วยนะครับผมเป็นโล่เอ่อโปรนี่นั่นเองกลัวจะไม่ไหวแล้วขอเรียกก้อนลงก้อนลี่ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมคนดูฮะเพื่อไว้นี่เพื่อไว้มันไล่เดินตามมันก็ไม่ได้ไวไปกว่า unit เลยคุณดูฮะ คุณดูเดินพอกับ unit เลยนั่นเองฮะเออพูดถึงเอออัปเดตนี้ผมก็จะเข้าใจ ว่าทำไมถึงอัปเดตมาประมาณนี้นะครับผมฮะทำไมแบบว่าตัวคนสายฟรีได้เยอะจังน้องชายจำเออที่เขาเอากล่องรอบที่แล้วออกได้ไหมคุณดูที่เราสุ่มไม่ทันนะคุณดูฮะผมไปตามอ่านตามหาข้อมูลมาใน Discord ของแอดมินแล้วก็ในเออใต้คลิปอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งคือคนด่าเยอะมากๆครับผมฮะแบบโถมหนักมากเรื่องที่ว่าเออทำไมแอดมินทำแบบนี้ถึงแบบทำไมมีแต่กล่องต้องเติมด้วย Robux เท่านั้นล่ะใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผมประมาณว่าเออกล่องจงกล่อง gem ก็ไม่มีมาใหม่นะครับผมฮะแบบหนักอะคนดูแบบแอดมินหิวตังบ้างอะไรบ้างนะแบบโอ้โหหนักแบบหนักอะแบบว่าเกมจะพังเพราะแอดมินเกมจะพังเพราะแบบนี้นะครับผมจนแบบว่าเออแอดมินเอากล่องออกนะครับผมฮะดังนั้นนะคนดูว่าพอกิจกรรมนี้มาคิดว่าน่าจะมาเอามาชดเชยนะครับผมว่าที่เออ ทำผิดพลาดไปในตอนนั้นนั่นเองครับผมเหมือนเป็นการขอโทษนะคนดูฮะก็ก็โอเคนะคนดูฮะอัปเดตถึงสิบหกตัวแล้วก็อย่างนึงคือสายเติมไม่ได้ต้องเติมอะไรมากมายแค่เติมตัวที่ exclusive ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมฮะอัพก่อนละกันนะคนดูฮะ damage หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับโอ้มีในส่วนขีปนาวุธเยอะมากข้างหลังระยะยี่สิบแล้วก็เออ cooldown หนึ่งจุดห้า walk walk ระยะคือเจ็ดสิบโอ้เหมือนจะมีลดแล้วคนดูฮะสิบหกเท่าเดิมแต่ว่าอัพหน้าก็จะมีลดแล้วนะครับผมก็คือวิ่งไวขึ้นนั่นเองฮะก็ค่อนข้างเข้าใจได้คือจากดราม่าคือคนเล่นค่อนข้างจะน้อยลงมากจากเมื่อก่อนเราจำได้คุณดูว่าแบบเต็มเต็มที่ที่นะคุณดูฮะแสนสองแสนสามแสนนะครับผมฮะสามแสนเคยมีเห็นอยู่จนช่วงอัปเดตตอนนั้นตอนนี้ก็คือมันสามหมื่น ยืนพื้นโดยประมาณนะครับผมฮะคนน่าจะกระจายไปเล่นแบบ map อื่นเยอะมากเช่นแบบว่าเอ่อ Anime Defender ใช่ไหมแล้วก็ ช่วงนี้กำลังมาแรงเลยมีมซีใช่ไหมคุณดูฮะประมาณนั้นเลยก็น้องๆเล่นแบบไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคุณดูฮะก็ส่วนตัวแรกผมก็ <laughs> พี่อูดนะครับผมว่าเล่น FiveM ขออนุญาตอัพต่อแล้วกันคนละสามหมื่น อัพเต็มเลยก็แล้วกันนะครับผมคุณว่า damage เซระยะยี่สิบอ้าวทำไมข้างหลังมันเหลือแค่กระบอกเดียวนะครับผมฮะ แล้วก็ cooldown หนึ่งครับผม แล้วก็ walk ระยะในการเดินคือ เก้าสิบ นั่นเองครับผมก็ เดินไวขึ้นแล้ว ตอนนี้ สิบแปด แล้วคุณดูฮะเดินไวขึ้นแล้ว แล้วก็ระยะคือกว้างขึ้นด้วย ประมาณนี้เลยคุณดูฮะสลับรอบนี้นั่นเองฮะอ่าเป็นไงบ้างสำหรับอัปเดตนี้ใครยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคุณดูฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปละบาย